สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เหล่าซื้อฝ้ายนะคะ ก็จะมาอธิบายใบงานที่เหล่าซื้อฝ้ายได้แจกไปนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะใบงานที่สองนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวการ์ตูนทั้ง ยี่สิบสาม ตัวนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพยัญชนะ ยี่สิบสาม ตัวนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เอาพยัญชนะฝั่งนี้นะคะ มาเรียงใส่ลงไปในตัวการ์ตูนนะคะ ให้ครบทั้ง ยี่สิบสาม ตัว โดยเรียงตามคลิปวิดีโอที่เหล่าซื้อฝ้ายเคยสอนไปนะคะ ทีนี้เราก็ระบายสีตรงนี้นะคะ ให้สวยงามนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็อัดคลิปตัวเอง แล้วก็ท่องพยัญชนะทั้ง ยี่สิบสาม ตัวให้เราซื้อฝ้ายฟังนะคะ จากนั้นก็ส่งคลิปวิดีโอเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อให้เราซื้อฝ้ายนะคะ ได้ตรวจสอบนะคะว่าเรานั้นออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ อย่าลืมอัดคลิปส่งกันด้วยนะคะ แล้วก็เขียนเรียงตัวอักษรให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ